คุณยอมรับความจริงแบบนี้ได้ไหมครับ The Golden Sentence หนึ่งประโยคอาจเปลี่ยนชีวิตคุณวันนี้นำเสนอบทความจาก Medium ครับ บทความชื่อ Nine Ugly Truths About Life Most People Don't Want to Accept ครับ โดยคุณ Sanam Gunel ครับ บทความนี้เป็นบทความที่พูดถึง เก้า ความจริงครับ ที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากจะยอมรับครับ แต่ว่าอยากจะบอกคุณว่าถ้ายิ่งยอมรับได้เร็วเท่าไหร่นะครับ ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้นเท่านั้นครับ จริงๆคนส่วนใหญ่นะแสวงหาการปลอบโยนมากกว่าความจริงครับ เพราะว่ากลัวมากๆเลยครับที่ต้องรับมือกับความท้าทาย แต่ในความจริงแล้วไม่มีทางเลยครับที่เราจะหนีจากความจริงไปได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือยอมรับความจริงตั้งแต่เนิ่นๆ มันจะทำให้ชีวิตคุณง่ายมากขึ้นครับ ทีนี้ทีนี้เราลองมาดูครับ เก้า ความจริงในบทความนี้ครับ ที่คุณซานาปูเนลเขียนไว้ครับว่ามันคือความจริงที่ทุกคนไม่อยากยอมรับครับ ข้อที่หนึ่งครับ ทุกคนสามารถเดินจากเราไปและเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ตัวเราก็เช่นเดียวกันนะครับ มีผู้คนจำนวนมากครับ ติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่ toxic เป็นยาพิษนะครับ แล้วก็ไม่การตัดสินใจที่จะละทิ้งผู้คนสถานที่ไว้ข้างหลังอาจจะเป็นเรื่องยากลำบาก แต่เราจำเป็นครับต้องตัดสินใจเรื่องเหล่านั้น เพื่อช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นในอนาคต ความสัมพันธ์ที่ toxic พื้นที่ที่ toxic มันไม่ช่วยให้คุณมีความสุขขึ้นเลยครับ ความเป็นจริงของเรื่องนี้ก็คือว่า เราสามารถเดินจากไปและเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ ผู้คนความคาดหวังและเป้าหมายในชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ครับ ดังนั้นเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน นี่คือธรรมชาติของเราครับ ข้อที่สองครับ การทำงานหนักไม่ได้นำไปสู่ความสำเร็จเสมอไปครับ แน่นอนครับว่าหน้าที่การงาน การทำงานต่างๆ มันเป็นเป้าหมายหลักครับ ของเราของชีวิตที่เราต้องทำให้สำเร็จถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงครับ การทำงานที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสำเร็จเท่านั้นครับ ความสำเร็จต้องอาศัยหลายๆอย่างครับ ต้องอาศัยทั้งการตัดสินใจ ต้องอาศัยการสนับสนุนจากคนรอบข้าง และบางครั้งก็ต้องมีโชคบ้างนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องกำจัดทุกสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก้าวไปข้างหน้าช้าลงครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ความจริงข้อที่สามครับ งานที่เราทำไม่สามารถกำหนดตัวตนของเราได้ครับ ชีวิตมีหลายแง่มุมนะครับ และมีหลายอาชีพ อาชีพที่เราทำมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันอาจจะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ซึ่งมันเองไม่ใช่กำหนดชีวิตทั้งชีวิตของตัวเรานะครับ ความเป็นจริงก็คือว่า เราสามารถทำงานที่น่าเบื่อไปพร้อมกับการใช้ชีวิตที่น่าตื่นเต้นได้จริงไหมครับ และในทางตรงกันข้ามกันครับ บางคนมีโอกาสทำงานที่น่าตื่นเต้น ได้รับเงินเดือนที่พอใจ แต่ตัวเขาเองอาจจะมีชีวิตที่เป็นทุกข์อยู่ก็เป็นได้ ลองถามตัวเองดูครับ ความจริงข้อที่สี่ครับ ความสำเร็จในชั่วข้ามคืนไม่มีอยู่จริงครับ เราอาจจะต้องการโชคบ้างนะครับ การรับแรงบันดาลใจที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงในโซเชียลมีเดียในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ย มันอาจทำให้เกิดความคาดหวัง ที่เราควรได้นะครับ คือสมควรได้นะบิดเบือนไปนะครับ เช่นว่าเราอาจจะเห็น คนอายุสัก ยี่สิบห้า สามสิบ ประสบความสำเร็จมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีร้อยล้านพันล้าน แล้วก็ ถูกทำให้เข้าใจว่าเขาทำได้โดยไม่ต้องดิ้นรนอะไรครับ หรือว่าพบกับความยากลำบากใดๆเลยนะครับ ความเป็นจริงคือเราเห็นด้านใดด้านหนึ่งที่เขาแสดงให้เห็นเท่านั้นครับ จึงไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเขาทุ่มเทเวลาและความพยายามมากน้อยเพียงใดครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นในจังหวะและเวลาที่เหมาะสมครับ ความเป็นจริงก็คือว่า โอกาสที่ใหญ่ที่สุดของเรา มัก จะปรากฏในสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิด ความเป็นจริงข้อที่ห้าครับ ความคิดของเรามันเท่ากับตัวเราครับ คุณรู้หรือเปล่าครับว่าเรามีความคิดที่เกิดขึ้นในหัวมากมายนะครับ อาจจะมากกว่า หกพัน ถึง เจ็ดพัน ครั้งต่อวันนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจครับที่ความคิดจะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมตัวเราให้เราเป็น แล้วเราจะควบคุมความคิดของตัวเองได้อย่างไรครับ สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดก็คือว่าพาตัวคุณครับ พาตัวคุณ ไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดี อยู่ใกล้กับผู้คนที่นิสัยดี จิตใจดี และปรารถนาดีต่อเราครับ เพื่อควบคุมสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่ได้ยิน และการกระทำ ความจริงข้อที่หกครับ หลายๆอย่างจะดีขึ้นเมื่อมันเรียบง่ายครับ เรามักจะเข้าหาสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกชีวิตยุ่งยากและก็ซับซ้อนโดยไม่รู้ตัวนะครับ เช่นว่า เราอยากจะทำให้เราดูหรูหรามากขึ้น เข้าหาความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนต้องวางแผน ทั้งๆที่จริงๆแล้วครับ ความเรียบง่ายมันคือคำตอบครับ มันช่วยให้เราตัดสินใจได้น้อยลง และทำให้ชีวิตอยู่บนความชัดเจนมากขึ้น ในทางกลับกันครับ ความซับซ้อนและการมีทางเลือกจำนวนมาก มันสร้างปัญหาและความสับสนกับเรามาก ความจริงข้อที่เจ็ดครับ คือสิ่งที่คุณต้องการไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้ครับ หลายคนเชื่อว่า เมื่อคิดหลายอย่างแล้วหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณจะเข้ามาหาได้เพียงแค่รอเวลาถูกไหมครับ แต่ความจริงคือ มันไม่มีอะไรครับ มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นมัน ถ้าคุณไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงมัน ถ้าคุณไม่เริ่มคิดจะทำ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปครับ เริ่มคิดและเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ครับ ความจริงข้อที่แปดครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ยอมรับว่ามันแย่ครับ คนส่วนใหญ่กลัวมากๆเลยนะครับ ที่จะยอมรับความผิดพลาด และยอมรับว่าตัวเองเลือกทางผิด แต่ความเป็นจริงครับ คนเราทุกคนผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นครับ และเมื่อเราผิดพลาดแล้ว ก็ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาลองใหม่ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงใหม่ครับ ความจริงข้อที่เก้าครับ คุณไม่จำเป็นต้องก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา คุณสามารถนั่งเฉยๆและมีความสุขกับชีวิตได้ครับ เป็นการยากที่จะรู้สึกสำเร็จถูกไหมครับ เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นครับ คุณต้องตัดสินใจว่าตัวคุณเองต้องการเติบโตมากแค่ไหน หรือเพิ่มหรือลดความสบายใจที่เราต้องการ มากแค่ไหน จงตระหนักไว้ว่า คุณดีพอในแบบที่เป็นตัวคุณจริงๆครับ คุณมีทางเลือกมากกว่าที่คุณคิดเสมอ อย่าจมอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันแค่นั้นครับ เลือกแล้วเดินก้าวไปข้างหน้า The Golden Sentence สวัสดีครับ